ปาฏิหาริย์ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงครั้งเดียวในพระชนชีพเพื่อปราบเดียรถีย์นักบวชศาสนาอื่นที่ท้าทายพระองค์และเพื่อโปรดประชาชนให้เลื่อมใสในพระธรรมคำสอนมากกว่าฤทธิปาฏิหาริย์แม้หลักคำสอนของพระพุทธองค์ ไม่ส่งเสริมให้ภิกษุแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แต่ก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่พระองค์ต้องจำใจทำเพื่อกำราบพวกเดียรถีย์ที่ท้าทายพระองค์ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่นำไปสู่การแสดงยมกปาฏิหาริย์ในยุคนั้นมีนักบวชจากลัทธิอื่นๆหรือพวกเดียรถีย์ที่อิจฉาพระพุทธเจ้าเนื่องจากประชาชนพากันเคารพนับถือพระองค์มากขึ้นพวกเดียรถีย์ต้องการพิสูจน์ว่า อำนาจของตนเหนือกว่าพระพุทธองค์จึงท้าทายให้พระพุทธเจ้าแสดงอภินิหารต่อหน้าฝูงชนพระพุทธเจ้าปฏิเสธหลายครั้งเพราะพระองค์ไม่ทรงนิยมการแสดงอภินิหารแต่เมื่อทรงเห็นว่าการทำเช่นนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพระศาสนาจึงทรงรับคำท้าพวกเดียรถีย์พระพุทธองค์ทรงเลือกต้นมะม่วงที่เมืองสาวัตถีเป็นสถานที่แสดงยมกปาฏิหาริย์